ต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ออกมานะฮะเนี่ยออกมา ข้างล่างข้างบนชายพุ่มออกหมดเลยนะครับ โอ้ฉีดเนียนตามากเลย แล้วก็สูตรสารที่ลงตัวคนฉีดที่ดีนะครับมันก็เลยออกผลแบบนี้ครับ ลืมบอกไปครับแปลงนี้ก็ใช้ปุ๋ยสะสมอาหารคือสาม ห้า สิบสาม สิบเจ็ดนะครับสะสมอาหารเพราะว่าดินค่อนข้างที่จะมี ไนโตรเจนเยอะและค่อนข้างที่จะใบหนานะครับเวลาฝนตกมาทีนึงมันคุมความชื้นได้ยาวนานนะครับและต้นใหญ่เนี่ยควบคุมใบอ่อนยากก็เลยสะสมอาหารด้วยสาม ห้า สิบสาม สิบเจ็ดดีกว่าครับ สวัสดีครับวันนี้พามาชมสวนของพี่ปานอมนะครับนี่เจ้าของสวนนะครับคุณ
นี่มือฉีดมือฉีด <laughs> จ้า
นะครับคุณพ่อกับคุณแม่นะครับอยู่ด้วยนะครับ นี่ นี่เป็นมือฉีดเลย
ค่ะมือฉีดกิตติมศักดิ์
นะครับมือฉีดเลยใครก็คุณลุงก็ฉีดคุณพ่อก็ฉีดนี่เป็นมือลากโอ้โหดูนะ
<laughs> ดึงสาย
คุณดึงสายนะดึงเส้นเดียวได้ปะ
อ่ะ <laughs>
อ๋อมีอีกคนนึง
คนละเส้น
สี่คนลูกเขยคน
โอ้นะครับสี่คนโหเก่งมากคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าโหดูฉีดยาต้นใหญ่ๆอย่างนี้ออกดีมากเลยนะฮะ
โอ้โห ฝีมือสุดๆเลย
ใช่ครับอันนี้ก็สูตรสารทางใบอย่างเดียวต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับคุณลุงก็ฉีดออกดีได้นะฮะโหสุดยอดจริงๆเลยเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
จ้า
แปลงนี้ฉีดกี่ถังครับลุง
แปลงนี้มัน กี่ถังเนี่ย
อ๋อฉีดอย่างเดียวเลยใช่ไหมมีหน้าที่ฉีดอย่างเดียวเลยนี่ฮะเนี่ยครับฉีดดีมากเลยนะครับข้างล่างเนี่ยก็ออกมาเท่ากับข้างบนซึ่งปกตินะครับ ลำไยเนี่ยต้นใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเกิดเราฉีดไม่ดีข้างล่างจะไม่ค่อยออก ใช่มันจะออกไม่เสมอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้นใหญ่ข้างบนข้างล่างเนี่ยออกเสมอกันอย่างนี้ก็ฉีดสุดยอดเลยนะครับสูตรสารทางใบของเราก็ไม่ต้องทำโคนนะครับดูฮะ
ค่ะ
โคนโคนมีใบมีอะไรก็ไม่ต้องทำเพราะเราไม่ได้ลาดดิน ใช่ครับก็ สุดยอดมากเลยมาดูมุมนี้ก็ได้ครับตามมาดู ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับคุณลุงนะครับคุณพ่อของแล้วก็คุณแม่ของพี่ปรานอมนะครับก็ฉีดออกหมดเลยนะครับถือว่าออกดีนะนุชออกดีมากเลย
ใช่
นะครับสูตรสารทางใบสี่ครั้งของเรานะครับ ไว้ใจได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศของต้นเล็กๆที่อยู่ด้านหน้านะครับอันนี้เรามาด้านหลังเนาะ
จ้า
เรามาด้านหลังนะครับสูตรสารที่พี่นอมใช้ก็จะมีนะครับตัวไทโอยูเรียหนึ่งโลนะครับสารรองก็เอ็นโลครึ่งนะครับแล้วก็สี่พันสามเจ็ด หนึ่งกิโลครึ่งนะครับแล้วก็มีอีทิฟอนด้วยนะครับเป็นสูตรสารทั้งหมดสี่ครั้ง แต่แปลงนี้ครับเป็นแปลงที่อากาศค่อนข้างแรงนะครับพอครั้งที่สี่เนี่ยเราต้องตัดสูตรใหม่ นะครับบางแปลงอาจจะใช้แบบนี้บางแปลงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สูตรสารเนี่ยแนะนำว่า ทักมาถามส่วนส่วนเป็นส่วนส่วนดีกว่านะนุชเนาะ
จ้า
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้ากันครับ นุช
จ้า
พอมาดูต้นเล็กนะต้นเล็กมีการพัฒนาแบบชัดเจนกว่าต้นใหญ่เยอะเลยเนื่องจาก ต้นมันเล็กกันเนาะมันมันก็พัฒนาไวกว่าเนาะ
ต้นเล็กก็จะไวกว่า
ใช่ไวกว่าแต่ชายล่างกับข้างบนเนี่ยผมอยากให้พี่น้องชาวสวนดูเป็นแบบอย่างได้เลยครับว่าพี่นอมฉีดสารนะครับกับคุณพ่อเนี่ยฉีดสารได้ดีมากเลยไม่มีร่องรอยของการหักของยอดเลยนะครับและข้างล่างนี่ชายพุ่มเนี่ยก็คือว่าออกดีปกติ นะครับมันแสดงให้เห็นว่าการฉีดสารเนี่ยมันก็จำเป็นมากๆเลยถ้าเกิดฉีดเปียกเกินไปในช่วงด้านล่างมันก็จะหักนุชก็เคยเห็นเนาะยอดหักอะเนาะพี่น้องชาวสวนก็ต้องเคยเห็นอยู่แล้ว
แหละ ฉีดแรงใช่ไหมฉีดแรงไป
ว่ายอดหักเป็นยังไงมันแรงเกินไป
จ้ะ
มันน่าจะต้องถอยตัวออกมาอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ
สมมุติเป็นไม้ต่ออย่างเงี้ยฮะผมแนะนำตัวอย่างเลยนะ
โอ้มีไม้พอดีเลยนะ
ไม้ ไม้มาปุ๊บปกติเราฉีดยาใช่ไหม
จ้ะ
เราเราเราฉีดข้างบนเนี่ยมันก็ต้องอยู่อย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ใช่แต่เวลาเราลงมาข้างล่างเนี่ยเราไว้อย่างเงี้ย มันใกล้เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำคือต้องถอยตัวออกมาก่อนนะครับถอยตัวมาอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดอย่างเงี้ยมันจะพอดี
อืม จ้ะ
เพราะอย่างนั้นถ้าเป็นไม่ได้ฉีดข้างล่างก่อน
อ่า
พอฉีดข้างล่างเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยเดินก็ไปหาข้างบนอย่างเงี้ยครับมันมันจะเป็นระยะพอดี แต่ถ้าเกิดเราฉีดข้างบนเสร็จแล้วเราลงมาข้างล่างเนี่ยยอดจะหักแน่นอน
จ้ะ
นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้เนี่ยมันรัศมีมันใกล้ใช่ไหม
อ่า
ระยะทางมันใกล้เกินอย่างเงี้ยมันห่างครับข้างบนก็เลยปกติ แต่แปลงเนี้ยดูแลดีมากฉีดยาดีมากนะครับมันออกเสมอกัน
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูโซนหน้ากันครับ โหตรงนี้มาโอเคมากเลยอะ โอเคมากความว่าโอเคมากคือมันมันเห็นชัดนะครับเพราะว่าการถ่ายในช่วงดอกอ่ะมันจะมองไม่ค่อยเห็นดอกนะ
เพราะว่าใบมันจะสีเดียว
ใบมันจะเป็นสีกลืนกับดอกแล้ว
จ้ะ
ก้านดอกมันก็ไม่ได้มันก็เป็นสีที่มันกลืนกับกล้องนะครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นชัดสักเท่าไหร่
ปุ้ยปีนขึ้นไปบนบนแท้งประปาแล้วถ่ายลงมาได้ไหม
เออเนาะแล้วถ่ายรูปน่าจะสวยเนาะ
จ้ะ
นุชปีนดีกว่าไหมฮะ
ไปไปปีนไป
ให้นุชปีนดีกว่า
ไปไป
เนี่ยครับก็คือออกมาสวยงามแล้ว โอเคมากๆเลยก็ก้านใครก้านมันกิ่งใครกิ่งมันนะครับ
ไม่ไปปีนหรอ
ไม่ปีนแล้วครับ <laughs> นะไม่เจอพี่นอมเลยเจอแต่พ่อแม่ครับ
คนจริงคนจริงคนจริงต้องปีนนะ
<laughs> สูตรที่แนะนำนะครับแปลงนี้นะครับก็จะมี สิบห้า สอง สิบเจ็ด นะครับสองกิโลนะครับโบโลแคลสามขีดเมกะซิงสามขีดแล้วก็สามารถเติมเจอร์มิเนตได้ครับเพราะตัวเจอร์มิเนตนะครับเป็นอะมิโนนะครับที่เข้มข้นจะช่วยให้ดอกยาวและพัฒนาทันใจนะครับแล้วตอนนี้ครับอากาศค่อนข้างที่จะแดดร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเติมเจอร์มิเนตไปก็มีประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใบแก่หมดแล้วนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับใบแก่แล้วคือเรากำแล้วไม่แตกแล้วก็สามารถเติมท็อปเอ็นไปได้แต่ลักษณะแบบนี้นะครับใบกำยังแตกอยู่ยังไม่แนะนำให้เติมท็อปเอ็นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมสวนพี่นอมนะครับเจอตัวเลยนะฮะเมื่อกี้เจอคุณพ่อไปแล้วนะครับมาสู่มาดูบ้านสวนสวยมากเลยนะครับบ้านนี้บ้านสวนของพี่นอมนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ไม่เหมือนบ้านสวนเลยนะฮะบ้านจริงๆเลยบ้างเนี่ย
กระท่อมมันเนี่ย
นี่เรียกบ้านสวนใช่ไหมพี่
ใช่บ้านสวน
ครับอันนี้ก็มาดูต้นลำไยนะครับของพี่นอม พี่นอมอยู่ตรงไหนนะเขาเรียกหมู่บ้านอะไรพี่
อันนี้หมู่บ้านซับตะเมา
ซับตะเมานะครับ
ซับตะเมา
รู้จักกันแน่เลยพี่นอมนะฮะแล้วก็ แปลงนี้ฉีดวันที่เท่าไหร่พี่น้อม
สิบสามมีนาลาดลาดสิบสามมีนาหกห้า
สิบสามมีนา ฉีดทางใบอย่างเดียวเนาะ
ฉีดทางใบอย่างเดียว
นะครับ โอเคเดี๋ยวเราหยุด stop ก่อนครับเพราะว่ามันมีเสียงกวน ครับพี่น้อมพี่น้อมราดสารวันที่เท่าไหร่นะเนี่ยสิบสาม
สิบสามมีนาหกห้าจ้ะ
สิบสามมีนาหกห้าก็ เปิดฉีดสารทางใบสี่ครั้งเป็นไงบ้างพี่ความรู้สึก
เปิด โอ้สุดยอดอ่ะ
อันนี้เป็นปีที่สองปะที่ทำสูตรเนี้ย
ใช่อันนี้ปีที่สองครั้งที่สองอะ
เป็นเป็นครั้งเป็นที่สองเพราะปีที่แล้วทำแปลงนู้นใช่ไหมฮะ
ใช่ปีที่แล้วทำแบงนู้น
แล้วก็เปิดตะดอกไปยัง
สลับกัน
เปิดตะดอก
อันนี้เราเปิดตาดอกไปแล้ว
สองรอบ
สองรอบสามรอบ อันนี้สามรอบอันนี้สามรอบ
สามรอบ สามรอบคือคือ
เพราะว่าตรงนี้มันออกแล้วตรงนู้นยังไงต้นใหญ่เราก็เลยดึงเลยสามรอบไปเลย
อ๋อก็เลยสามรอบ เพิ่งสามรอบเองเหรอ
พ่นสามรอบแล้วเมื่อวันจันทร์เนี่ย
อุ้ย มาไวนะ
สามรอบ
มาไวนะสามรอบมาไวถือว่ามาไวนะพี่สามรอบเองอะ ใช่ใช่ใช่เปิดเปิดตะดอกเท่ากับเปิดตะดอกสามรอบเพราะต้นใหญ่มาช้า
เปิด ต้นใหญ่มาช้า
แสดงว่าเซตนี้ก็เจอเปิดตะดอกสามรอบเลย
ใช่ตอนนี้สามรอบเลยเนี่ย
โอ้ ผมดูแล้วเมื่อกี้ไปไปดูต้นข้างต้นข้างในมาพี่น้อมฉีดสารดีมากเลยอะเพราะว่ายอดมันไม่หัก
ใช่
ยอดเพราะถ้ายอดหักเนี่ยมันจะออกไม่เท่ากันไง
ปีนั้นพี่น้อมฉีดไม่เป็นไง
ใช่
ฉีดก็หักไปเลย
ใช่ปีที่แล้วฉีดไม่
หักทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า
มันมาช้าใช่ไหมใช่
มาช้าปีแรกที่เราเราทำอ่ะเราไม่เข้าใจไง
ใช่ปีแรกก็คือเราเราเพิ่งปรับอะเนาะปีที่ก่อนเนาะ
ใช่แล้วปรับ
อันนี้เป็นปีที่สองที่เราทำพอนี้นี้เป็นปุ๊บโอ้โหฉีดเนียนตามากๆเลยเดี๋ยวพี่นอมพาผมไปดูข้างล่างดีกว่า
ไอ้ตรงนี้ฝีมือพ่อฉีด
เอาเหรอ เดี๋ยวบอกของพี่นอมฉีดหักหมดนะหักไหม
จ้าของพี่น้องของพี่น้องอยู่ตรงนี้ทางนี้ข้างหน้านี่
เออไปดูเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะฮะโอ้พี่นอมสวนพี่นอมนี่มี
ส่วนผสมอะไรเขาเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้อะไรครับพี่นอมต้นผักหวานป่าใช่ไหม
โคกหนองนาโคกหนองนาโมเดล
เหรออันนี้ผักหวานป่าเหรอ
เราทำมานานแล้วโคกหนองนาโมเดลเราไม่มีเลียนแบบใคร
อันนี้อันนี้นี้ผักหวานป่าเหรอ
ผักหวานป่าเราเอามาปลูก
เอาเม็ดมาปลูกนะพี่
เม็ดมาปลูก
อืม
ใช้เวลานานมากนะเนี่ยใช้เวลานานกว่าจะเป็นต้นขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ห้าปีขึ้นห้า
พี่น้องก็มีทุเรียนด้วยนะครับปลูกทุเรียนปลูกลองกองโอ้ยปีที่แล้วได้ชมลองชิมลองกองพี่น้องอร่อยมากเลยหวาน
อ่า ปีนี้ยังไม่ยังยังไม่ค่อยติดยังไม่ออกชุดหลัง
ยังไม่ออกใช่ไหมฮะ ครับแล้วนี่ด้านนี้โอ้ด้านในสวยเดี๋ยวก็เดินตามผมมาแล้วกันนะฮะ
ชุดแรกมันร้อนมากมันเลยไม่ นี่มันสำปะหลังห้านาทีด้วยนะ
เอาเหรอ
<laughs> เรามีหลายอย่างอะไรเนี่ย
โอ้โห อันนี้โอ้โหดอกดอกสวยนะพี่น้องอันนี้ดอกออกมาแล้วนะครับดอกออกมาดีมากเลยอันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ
ส่วนผสมอันนี้ส่วนผสมเรา ใช่
อืมถามความรู้สึกหน่อยพี่นอม
ว่า
ไหนๆก็เจอตัวแล้ว
โอเค
โอกาสยากเนี่ยได้ได้เจอตัวพี่นอมเพราะพี่นอมมีมีมีธุรธุรกิจมีงานเยอะเป็นอสมก็เป็นเก็บเงินหมู่บ้านเกี่ยวกับน้ำก็ทำเป็นคนของหมู่บ้านนะครับ
พี่น้องก็แบบ โทร เก็บค่าน้ำด้วย ใช่
ใช่
ไปวัดด้วย
ใช่ครับ
ช่วยงานวัด
ใช่ครับแล้วก็เลยเจอพี่นอมพี่นอมรู้สึกยังไงกับการฉีดสารทางใบโดยวิธีนี้อ่ะ
ที่ทางทั้งบ้านที่แรกก็ไม่มั่นใจเนาะเออก็เลยว่ามันไม่จะออกดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาใช้แล้วอืมดี
ครับ ฮะ ดี
มันประหยัดด้วยประหยัด
ประหยัดกว่า
ประหยัด
แล้วก็คือที่ผมดูอ่ะ พี่นอมถ้าเกิดเราฉีดลงดินอ่ะมันต้องเก็บกิ่งอ่ะ พี่นอมไม่ต้องเก็บกิ่งเลย
ใช่ใช่ ไม่อะ
ใช่ไหม
ยังไม่ได้เก็บขยะออกเลยเนี่ยที่มันของค้าง
ใช่ครับปกติถ้าเกิดเราเราทำทางดินเราต้องเก็บนะ
เก็บ
เราต้องทำโคนนะเพราะฉะนั้นเราจะเปลืองตังค์ทำโคนอีกหลายหลายตังค์เลยนะครับอันนี้พี่นอมก็ไม่ต้องทำโคนเดี๋ยวเราพาเดินดูตามผมมาเลยดีกว่า น้องมาแล้วเจอตัวเลยนะพี่น้องพาเที่ยว
อันนี้เราขายใบไปแล้วนะ
ครับอ๋อนี่ก็คือมีคนจองแล้ว
จองแล้วสวนเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดิมเฮียเฮียอู๋อะ
เป็นเจ้าเดิมที่จองกันอยู่แล้ว เพราะว่า การใช่ก็คือเคยซื้อขายกันมาแล้วถ้าเกิดของไม่ถูกใจเขาจะไม่ซื้อหรอกนะ
ซื้อขายกัน มาก็ช่วงที่เรายังเปิดตาไอเรามาลาดสารลาดสารครั้งที่ครั้งที่สี่อ่ะเขามาพอดี
จริงๆแล้วเขาไม่ซื้อก็ได้นะเพราะว่ายังไม่เป็นดอกอะนะ
เขาไม่ซื้อใช่เขาไม่
เขาไม่ซื้อ
แล้วเขาบอกกับเราว่าเขาบอกกับเราว่าเดี๋ยวติดเม็ดก่อนนะพี่
ใช่แต่เอาไปมาเขาซื้อเลย
พอช่วงเขาซื้อเลยเขามามาช่วงช่วง
<laughs> ดูฮะใบอ่อน
ปีใหม่ ก่อนสงกรานต์เนี่ยเขามา
ต้นนู้นเป็นใบอ่อนหน่อยนึงต้นนี้ก็โหมันก็ออกมาหมดเลยเนาะ
อ่า ออกดีเดี๋ยวที่แรกตัวนี้ออกก่อนเขาที่ว่า
ออกดี
อืมมาเนาะ
ไหนไหนต้นไหนพี่นอม
ตัวนี้มันออกมาก่อน
พี่นอมบอกต้นนี้ออกก่อนนุช
อืมตัวนี้ออกก่อน แต่ว่าแต่สู้ตรงหน้าตรงหน้าจะ
ต้นหน้านี่เขารับเขาเขารับแขกดีนะพี่นอม
ต้นใหญ่ ใช่เขารับแขกต้นใหญ่เขาใหญ่มาก อันนี้ที่ออกก่อนเลย
<laughs> ขึ้นหน้าขึ้นตาดีจังเลยนะฮะ
<laughs>
ปกติข้างหน้ายังไม่ออกนี่ครับตรงนู้นให้มาประปานู่นเห็นไหมที่เราเดินมาเมื่อกี้
ใช่ใช่ต้นใหญ่
เราอยู่ในโซนนู้นมาตรงนู้นต้นใหญ่นะ โอเคโอเคสวยงามครับเดี๋ยว
แต่ว่ามัน
คือแนะนำอย่างนี้พี่นอมเมื่อกี้ผมก็บอกได้เดี๋ยวพี่นอมรอบหน้าพี่นอมใช้สิบห้าสองสิบเจ็ด
จ้ะ
นะครับแล้วก็สองโลโบโลแคลเมกะซิง ครับแต่ถ้าเกิดอากาศมันร้อนพี่นอมเติมเจอพิเนตไปเลย
เจมินิต
สักสองร้อยห้าสิบ
อ๋อสองห้าสิบ
มันช่วยมันช่วยไงฮะเจอพิเนตมันช่วยมันช่วยยืดเพราะอากาศมันร้อนโหนี่ก็คือตอนนี้แค่เก้าโมงครึ่งนะแดดขนาดนี้พี่
มันช่วยให้ใช่ ช่วยยืดช่อ ใช่โอ้โหร้อนมาก
แล้วแล้วแล้วลำลำไยเขาโดนแดดทั้งวันอ่ะใช่ครับ
อืมแล้วนี้เมื่อวานฝนตกมานิดเดียวเอง
ครับ
เราต้องให้น้ำวันนี้ต้องให้น้ำ
ครับก็ให้เห็นพ่อเขาเตรียมให้น้ำอยู่
อันนี้เราก็ต้องใส่เชื้อราด้วยเนาะ
เชื้อรายังพี่ยัง
ยังใช่ไหม
ยังยังเดี๋ยวรอบหน้า
อ๋อรอบหน้า
เชื้อยาไปรอบหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวเราลาลาไปก่อนเลยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้อมที่ไว้วางใจสูตรเรานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาเที่ยว
ค่ะ ค่ะขอบคุณได้มากเลยขอบคุณน้องสองคนมากแล้วก็ขอบคุณบริษัทกิฟฟารีนด้วยเป็นบุญวาสนาที่มาเจอกัน
ครับครับครับพี่ครับ โอ้ครับครับพี่ครับ
เพราะว่า พี่นมก็ทำล้มมาสามปีอ่ะสามปีเป็นหนี้ของมันทำไม่ผ่านมันทำไม่ผ่าน
ครับ ครับ
ผลลูกไม่ได้ออกก็ไม่ไม่ดี เจ๊งเหมือนเจ๊งอ่ะเราเจ๊งมาสามปีนี่เรา
ครับ เราเราเราไปเจอกันที่ไหนนะพี่น้อม
เรามาเจอกันที่ อ่าวัดสมเจนึกของพระอาจารย์ปื๊ด
อ๋อ ครับ
ออกมาเจอกันวันนั้นอ่ะก็เลยทักทายกันใช่วาสนามาเจอกัน
ครับไปทำบุญเจอกัน ครับ แล้วก็คุยกันแป๊บเดียวเพราะพี่น้อมก็ยุ่งที่วัดอยู่ผมจำได้อยู่
ใช่ช่วยงานช่วยงานวัดอยู่
แล้วก็แล้วได้คุยเป็นไงมั่งสบายดีไหมทักทายกัน
เออพี่น้องเป็นยังไงบ้างโอ้พี่น้องแย่เลย
ครับ
<laughs> ติดหนี้ติดหนี้เป็นเกือบล้านเนาะติดหนี้เป็นเกือบล้านอ่ะก็เลยบอกอืมเดี๋ยวผมไปช่วยพี่น้องให้หมดหนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
มา
แล้วก็ประมาณนั้นวันนั้นคือสามปีมาแล้วไหม
กว่าจะลาด ใช่อันนี้ถึงบอกจะพักปีปะนั้นอ่ะเราเจอสามปีแล้วนะสามปีแล้ว
ฮะ ตอนนั้นบอกจะพักปีเอาไปมาไม่พัก
ใช่
ตัดสินใจทำทั้งแปลง
บอกพี่น้องทำแปลงหมดสองแปลงเลยบอกงี้
แล้วปีนั้นได้เท่าไหร่
ปีนั้นได้สองล้านสองล้าน
โอ้โห
สองล้านสองแปลงอะนะ
ครับ
สองล้านได้ห้าสิบกว่าตันอะ
และ ครับ
ตอนนั้น
แล้ว ได้ทำบุญพี่นอมได้ข่าวปีนั้นพี่นอมก็ถวายเงินเป็นแสนเลยอ่ะใช่ไหมปีนั้นที่ได้ถวายโอ้ยขนลุกเนี่ย
เออ ใช่ ปีที่แล้วแล้วก็ถวายถวายก็ทำบุญมามั่งสร้างนู่นสร้างนี่ช่วยกัน
ใช่ ครับ ครับนะฮะก็เป็นอันอานิสงส์นะครับที่พี่นอมได้ได้จากการที่ทำลำไยแล้วมีความสุขแล้วก็ทำให้มันออกดีนะครับ
มันเป็นบุญกันนะว่าเออ
ครับใช่ครับ
เจอน้องของคนเจอบริษัทกิฟฟารีนบางทีเราที่แรกเราไม่มีเงินเราคิดว่าเฮ้ยยาก็แพงนะเฮ้ยยาแพงเงินไม่พอแล้วเนี่ย
ครับ อ่ะฮะ
ไปเอานู่นดีกว่าก็ติดได้ใช่ไหมเออติดหนี้ได้แล้วเอาตรงนั้นพอนั้นแล้ว
ครับ
มันต่างกันไงเวลาเราใช้เราจับมั่วจับนู่นมาใส่จับนี่มาใส่
ครับ
นี่เราไม่รู้ตัวไหนดี เราก็พลาด
แล้ว แล้วอยากจะบอกเลยว่าสวนพี่นอมเนี่ยเป็นเป็นสวนที่บอกตรงๆเลยว่าในแต่ละปีเราจะเข้ามาดูแลไม่เยอะนะ
อืมใช้แล้วใช่
เราเราจะเข้านับครั้งได้นะไม่เกินสองสามครั้งนี่แหละ
ใช่ เราใช้โทรพี่น้องไม่ข้องใจจะถามสงสัย
แต่เราดูไลน์เราใช้ไลน์พี่นอมโทรไลน์คุยไลน์ส่งรูป
สงสัย เออ
เราให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยการทำลำไยมันง่าย
เออใช่
มันมันมันไม่จำเป็นจะต้องมาเฮ้ยเดินดูสวนกันอย่างมันไวกว่า
วิเคราะห์ ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มาถึงรอบกันอย่างพี่นอมเนี่ยใบอ่อนมาแล้วนะจะฉีดยาได้ไหม
อืมวิเคราะห์
ส่งรูปมาจบเลย
ถ้าพี่น้องวิเคราะห์เป็นนะพี่น้องสอนสอนพี่น้อมด้วยพี่น้อมไม่ค่อยคล่องไงไม่ค่อยรู้พี่น้อมต้องวิเคราะห์ออก
ครับ ครับก็คือพี่นอมถ่ายรูปเป็น
เอาให้เป็นนะรูปถ่ายอย่างงี้
ครับช่วงแรกๆก็จะถ่ายรูปแบบงงๆหน่อยถ่ายรูปหน้าหน้าเบอร์หลังชัดดอกนี่ไม่ชัดหรอกใบอ่อนชัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> ใช่ มือมือกล้องมือกล้องไม่ค่อยนี่ไม่เป็น
ครับพอมาช่วงหลังนี่เก่งขึ้นนะครับ
อ่า
นะครับก็ขอให้พี่นอมประสบความสำเร็จแบบนี้ทุกๆปี
ค่ะขอบค่ะ
นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่นอมที่ไว้วางใจปุ๋ยยูฟลินครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆมากเลยค่ะขอบคุณครั้งนี้
ครับเดี๋ยวเราลากันไปก่อนเลยนะครับ
ครั้งนี้
ไปก่อนครับ
ครั้งนี้ขอให้สมประสบความสำเร็จ
ครับผมครับ
อืมอย่าได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ